แต่ครูผ่านลูกศิษย์มาเป็นร้อยเป็นพันครูจำไม่ได้แต่ก็นะความเป็นครูของคุณก็ยังไม่ได้หมดไปจากความทรงจำของนักเรียนนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้มาพูด เกี่ยวกับครูในฝันของนักเรียนนะซึ่งต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้ว นะคะเอาห้องหนึ่งก่อน ไหนห้องหนึ่งลูก ห้องหนึ่ง เชิญค่ะ ดูซิว่าครูในฝันของนักเรียนนะในกลุ่มของนักเรียนเป็นอย่างไรนะแล้วก็กติกาของเราคือสมาชิกในกลุ่มหรือในห้องเรียนก็จะต้อง ทำไมคะ ต้องฟังนะใช่ไหมคะอธิวัฒน์นะต้องฟังนะ หันหน้ามาทางนี้ผู้พูดอยู่ทางนี้นั่งฟังนะแล้วเดี๋ยวเราต้องสรุปใช่ไหม พร้อมยังเอ่ย นะก่อนที่จะมานั้นก่อนที่จะแนะก่อนที่จะ นำเสนอนั้นนักเรียนต้องแนะนำก่อนนะสวัสดีค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับนะแล้วก็บอกดิฉันชื่อนะหรือข้าพเจ้าชื่ออะไรก็ได้นะเด็กหญิงอะไรหรือเด็กชายอะไรนามสกุลอะไรชั้นประถมศึกษาปีที่ นะออกมานำเสนอเรื่องครูในฝันของกลุ่มของดิฉันนะว่าอย่างไรนะคะ เชิญค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ เด็กหญิงรัตนทานด้วงทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1
ดิฉันจะนำเสนอเรื่อง
ดิฉันจะนำเสนอเรื่องครูในฝัน
ไม่ได้ให้อ่านให้นำเสนอให้พูดใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นอ่ะตั้งสติให้ดี ครูในฝัน ในฝันของเราเราอยากให้ครูที่เราฝันเนี่ยเป็นยังไง
อยากให้คุณครูสอนเก่ง สอนดีรอบรู้ แล้วก็เมตตากรุณาเด็กลูกศิษย์นักเรียน มีความเป็นกันเองกับลูกศิษย์
เหมือนยังคะ นะอ้าวนะรัตนทันบอกว่าคุณครูที่ในฝันของเขาเป็นอย่างไรคุณได้แล้วคุณได้รับฟังไปแล้วนะคะ นะกลุ่มต่อไปค่ะ เห็นไหมแสดงว่า ทำกันบ้านมาแล้วกลุ่มคนต่อไปค่ะ ห้องหนึ่งอยู่ไหนอีกลูก มีคนเดียวนะนำเสนอคนเดียวกลุ่มต่อไปห้องที่เรียนที่สองค่ะห้องที่สอง 4/2 ออกมาเลยค่ะ แล้วทุกคนทำลงในสมุดด้วยนะ คุณในฝันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเฉลิมเกตพิมพ์สุภาพ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องครูในฝัน
ดังๆลูก ไม่ต้องชิดก็ได้ตรงนั้นเพื่อนจะได้ยินอีกหน่อยหนึ่งนะอ้าวขยับไปข้างหน้าเลย
ครู ในฝันของหนูคือ ครูที่
ครูในฝันของเฉลิมเกตเป็นยังไงของกลุ่มเฉลิมเกต
สอนดีสอนเข้าใจง่าย
แค่สองประโยคเองทั้งกลุ่มนะหกความคิดเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ใจดี
ใจดี สอนดีเข้าใจง่ายใจดี หนึ่งสัปดาห์ได้3ประโยค หมดหรือยัง นะ
ไม่พูดจาหยาบคาย
ไม่พูดจาหยาบคาย เอ๊ะครูที่ไหนพูดจาหยาบคายบ้างเนี่ย หมดหรือยังคะ ดูสิเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันแต่ละกลุ่มนะว่าสรุปออกมาว่าครูในฝันของนักเรียนนะเป็นอย่างไรนะคะเอาคนต่อไปค่ะ คนต่อไปลูก อามาซิรินัน ดูสิใครจะพูดได้เวลานานกับเพื่อนคะแนนเต็มนะ ลูก
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสิรินันท์จิตสุภาพ ป.4/2 เลขที่ 32 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องครูในฝัน ครูในฝันของฉันก็คือ สอนง่าย เข้าใจง่าย ใจดี แล้วก็ มีความเมตตากรุณานักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เพิ่มความเมตตากรุณาต่อไป พลอยพยามาเลยลูก นะให้ดูวิดีโอแล้วให้ฟังเพลงแล้วและให้การบ้านมา1 สัปดาห์ดูที่การบ้านของนักเรียนได้แค่ไหนเอ่ย
ครูในฝันของฉันคือครูใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าตื่นเต้นลูก
ฉันชื่อเด็กหญิงพลอยพยายิ้มแย้ม ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2 ครูในฝันของฉันเป็น ใจดี สอนเข้าใจง่าย เอ่อ อืม
นะคุณครูให้เวลาไม่เกิน5 นาทีนี่พูด2 นาทีจบ1 นาทีจบเลย
มีเมตตา เอ่อ
หมดหรือยังคะครูในฝัน ปฏิบัติง่ายมี4 ข้อโอเคสวัสดีค่ะ ต่อไปหมดหรือยังห้อง2ต้องสรุปส่งครูด้วยนะคะแต่ละกลุ่มต้องสรุปด้วยนะ ป.4/3 ค่ะ นะแต่ละกลุ่มต้อง สรุปลงกระดาษแล้วก็ส่งคุณครูด้วยมาเลยค่ะป.4/3 นะให้ตัวแทนออกมาแล้วนะ ไม่
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3
ชิด
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องครูในฝัน
ดังๆลูก
ครูในฝันของผมเป็นครูที่อบรมสั่งสอนไม่ให้ไปในทางที่ผิด นอกจากนั้นครูในฝันของผมยังเป็นแม่คนที่สอง
ให้สรุปลงสมุดด้วยนะว่าเพื่อนก็พูดอะไรบ้าง สมุดวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะแล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมงเก็บด้วย
และให้ความรู้เรา แม้ครูจะเหนื่อยเพียงใดครูก็ยังมาสอนเราให้ความรู้เราอยู่เสมอ
ครูในฝันเป็นยังไง
ครับ
อย่างนี้สาวมานิดนึงต่อไปนะทุกคนเตรียมสรุปไว้นะคะ สรุปไว้ด้วยว่าครูในฝันของความคิดของพวกเราเป็นยังไงบ้าง เขียนแบบ เรียงความเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิดาชูสวัสดิ์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3 หนูจะมา เล่าเรื่องครูในฝันค่ะ
สรุปลงในสมุดเลยนะคะสมุดทุกคนมีนะสมุดหน้าที่พลเมือง
หนูชอบครูในฝันหนึ่งคือ เป็นคุณครูที่ใจดีสอง
สรุปลงไปในสมุดเลย
คุณครูที่พูดจาไพเราะสามอยากให้คุณครูใช้หลักประชาธิปไตยต่อลูกศิษย์ทุกคน สี่ อยากให้คุณครูพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ห้า อยากให้คุณครูนับลูกศิษย์เป็นแม่คนที่สอง
รับลูกศิษย์เป็นแม่คนที่สอง เอาใหม่สิลูกเรียบเรียงคำพูดใหม่ ให้ลูกศิษย์เป็นแม่หรือให้แม่
ให้คุณครูเป็นแม่คนที่สอง
เอาใหม่ลูกตั้งสติให้ดี
ให้คุณครูเป็นแม่คนที่สอง
ให้ครูเป็นแม่คนที่สองไม่ใช่ลูกศิษย์เป็นแม่คนที่สอง อันนี้นะได้ ความนะ เราเรียนเกี่ยวกับประชาธิปไตยใช่ไหมเขาบอกว่าให้ครูเป็นไงคะ สอนแล้วก็มีประชาธิปไตยด้วยนะหลักประชาธิปไตยด้วยแล้วก็ประเด็นที่สำคัญคือครูนั้นเป็นพ่อแม่คนที่สองของศิษย์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ลูกศิษย์เป็นแม่คนที่สองของครูนะต้องเรียบเรียงใหม่นะโอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดนะคะคนต่อไปค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงปารพีภูมิลา วันนี้จะ
พูดเรื่อง
มาพูดเรื่อง ครูในฝัน ครูในฝันของดิฉันคือ เป็นครูที่ใจดี สอนเข้าใจ สอนดี พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ให้คำปรึกษากับนักเรียน
มีอะไรไหม อ้าวเขา มีเพิ่มมาอีกอะไรเอ่ย อะไรนะสุดท้ายคือ
ให้คำปรึกษากับนักเรียน
เป็นครูนั้นจะต้อง เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนเห็นไหมได้ความรู้เพิ่มมาอีกเห็นไหมคะเอาละค่ะหมดหรือยังเอ่ย เชิญค่ะ รู้สึกห้อง3จะเตรียมคำพูดมายาวกว่า นะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยาลินดาบงงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3จะมาพูดเรื่องครูในฝันค่ะ 1. ครูเป็นครูที่ใจดี 2. มีความเมตตากับเด็กนักเรียน 3. ดิฉันอยากให้ครู